ด้านนั้นแหละม่ต้งพดชุด นี่มากมากลุมนี้นี่มา,นมาปล่อยมาเร็วมาเร็วนี่มาเร็วมาเร็วจ้องตัวนี้มาเลยต่นี่แบบเจ้น 对了，该给打呗。